ช่วยด้วยค่ะ น้องหมาชื่อโมโม่ติดอยู่ในบ้านเลขที่ ห้าห้าแปด
สุนัขถูกขังอยู่ในบ้านต้องการความช่วยเหลือด่วน รับทราบรับทราบวสอง
ใช่ค่ะ พี่ช่วยไปดูทุกซอกทุกมุมเลยได้ไหมคะ ช่วยเร่งเสียงให้ทีได้ไหมคะ โมโม่ โมโม่ โมโม่ได้ยินไหมโมโม่ โมโม่
สิ่งสำคัญของเทคโนโลยี คือการทำให้ความรัก ความหวัง ส่งถึงกันได้ไม่สิ้นสุด True Move H สามG Plus ชีวิตอิสระ